เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ใช้ชื่อแนนซี่ ท็อปไลน์มามากกว่า สิบ ปี ล่าสุดเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกุหลาบร้อยรัศมี ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
สำหรับชื่อที่เปลี่ยนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเข้าสู่สายมูอย่างเต็มตัวนะคะ ชื่อเดิมคือ แนนซี่ ท็อปไลน์ เปลี่ยนมาเป็นกุหลาบร้อยรัศมีชื่อนี้นะคะ เนื่องจากชื่อ แนนซี่ ท็อปไลน์ เนี่ยมีพระทักนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยทักว่ามีกาลกิณีอยู่ในชื่อนะคะ เราก็เลยมีการตัดสินใจในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับตัวแนนซี่นะ หรือว่าเปลี่ยนมาเป็นกุหลาบเนี่ย โดยการคิดค้นชื่อเนี่ยเราก็เลยให้พระหลวงพ่อกำไลวัดโคกเขมาเนี่ยช่วยตรวจตัวเลขให้นะคะ ชื่อ ชื่อที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็จะได้เป็นเลข หกสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์ของตัวเลขในความสมหวังปังดังนะคะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะคะ ชื่อกุหลาบร้อยรัศมีก็เป็นชื่อที่ตั้งเอง กุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของกุหลาบสีแดงนะคะ แล้วก็รวมถึงนามสกุลก็เป็นนามสกุลของตัวเอง แต่ว่านามสกุลเนี่ยรัศมีใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ครบตัวเลขของ หกสิบสาม เราเลยต้องค้นหามา เลยสรุปได้เป็นกุหลาบร้อยรัศมีไม่ได้มีรัศมีเดียวมีร้อยรัศมีค่ะ ก่อนจะเปลี่ยนก็คิดแล้วคิดอีกนอนคิดทั้งคืนมีนอนไม่หลับเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตลอดเวลาของการเดินทางมา แนนซี่ ท็อปไลน์ เดินทางมา สิบ ปีแล้วนะคะ หลายท่านรู้จักกันแล้ว แล้วก็จำกันได้ แล้วก็เรียกแนนซี่อยู่แล้วนะคะ ก็มีกลัวคนที่จะจำไม่ได้ แต่ว่าในความที่ชื่อใหม่ต้องบอกว่ามีความมั่นใจว่าคนจะต้องจำกุหลาบได้ง่ายขึ้นนะคะ เนื่องจากมีสัญลักษณ์ด้วย แล้วเรารู้สึกเหมือนทำโพลเนาะ เราแบบเราลองสอบสอบถามดูว่าระหว่างชื่อแนนซี่กับชื่อกุหลาบเนี่ยอะไรจำง่ายกว่ากันเนาะ หลายๆท่านบอกกุหลาบจำง่ายนะ แต่ถ้าคนที่จำแนนซี่แล้วเขาก็จะเรียกแนนซี่เป็นชื่อเล่นนะคะ ก็ถือว่าในทั้งสองชื่อเนี้ยเหมือนสอดคล้องกัน หลายๆคนก็บอกว่าไม่เป็นไรก็เรียกสองชื่อไปเลยเป็นแนนซี่ ท็อปไลน์ กุหลาบร้อยรัศมีได้อยู่ค่ะตอนแรกยังไม่คุ้นเลยค่ะ ต้องมีการฝึกเรียกชื่อตัวเองว่าน้องกุหลาบนะ พี่กุหลาบนะนะคะ เรียกอย่างนี้ แต่อย่าเรียกแม่กุหลาบนะ ยังโสดอยู่ <laughs> นะคะ ก็แบบเหมือนมา มาเรียกน้องกุหลาบนะ แต่บางทีก็มีช่วงแรกๆก็มีเรียกแนนซี่บ้าง แต่หลายคนก็ เอ่อ ก็พยายามบอกว่าไม่เป็นไร ถ้ายังติดแนนซี่อยู่ก็เรียกแนนซี่ เพราะว่าแนนซี่คือชื่อเล่นของเราอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นว่าถนัดแบบไหนก็เรียกได้เลยนะคะจะกุหลาบหรือแนนซี่ก็ได้หมดจ้า ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย